ประวัติส่วนตัว เด็กหญิงรุ่งกัญญาโพชัยแสน ชื่อเล่น แตงโม เกิดเมื่อวันที่ แปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปัจจุบันอายุ สิบสี่ ปี หนึ่ง เดือน มีภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ หกสิบสอง หมู่ สอง ตำบลนายูง อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย นับถือศาสนาพุทธ บิดาชื่อ จ่าสิบเอกธันวาโพชัยแสน อาชีพ รับราชการทหาร มารดาชื่อ นางเสถียรโพชัยแสน อาชีพแม่บ้าน มีพี่น้องร่วมบิดามารดาสองคน ได้แก่ นายอรรถพลโพชัยแสน อายุ สิบแปด ปี กำลังศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ที่วิทยาลัยสันตพล แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และนักเรียนเสนอเข้ารับการประเมินเพื่อรับรางวัลนักเรียนพระราชทาน เด็กหญิงรุ่งกัญญาโพชัยแสน ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนบ้านโคกหนองแวง เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับเจ็ด โรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม โดยมีคุณครูสุธาทิพย์ขาวกุญชร เป็นคุณครูประจำชั้น ด้านการศึกษาเล่าเรียน เป็นนักเรียนที่ตั้งใจเรียน ขยัน เอาใจใส่การเรียน ใฝ่เรียนใฝ่รู้
มีผลการเรียนเฉลี่ย สามจุดสองหก
ได้รับความไว้วางใจ ให้เป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันทักษะต่างๆ จนได้รับรางวัล เช่น ชนะเลิศการแข่งขันอ่านบทร้อยกรองในวันสุนทรภู่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขัน การประกวดร้องเพลงช่วงชั้นที่หนึ่ง ในกิจกรรมการแข่งขันทักษะวิชาการนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุดรธานีเขตสอง รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันแสดงกลทางวิทยาศาสตร์ ระดับช่วงชั้นที่ หนึ่งถึงสอง ในการแข่งขันทักษะวิชาการ กลุ่มเครือข่ายโรงเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุดรธานีเขตสอง รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบ รางวัลเหรียญทอง ในการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ ระดับมัธยมศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากกรมศาสนา รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวด สวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะระดับภาค ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากกรมศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมวงดนตรีลูกทุ่งประเภทขอ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ หกสิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้านทักษะการจัดการและการทำงาน เด็กหญิงรุ่งกัญญาโพชัยแสน สามารถตัดสินใจสร้างงาน และวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ สามารถปฏิบัติตามแผนได้ และทำงานสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นที่ยอมรับ สามารถทำงานกลุ่ม ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งมีผลงานดังนี้ เป็นนักร้องนำ วงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม เข้าแข่งขันระดับภาค งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบสอง ที่จังหวัดชัยภูมิ ได้รับรางวัลเหรียญทอง เป็นคณะสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะ ของโรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม ชิงถ้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รองชนะเลิศระดับจังหวัด ตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันระดับภาค ที่จังหวัดเลย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นผู้สวดนำ คณะสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะ ของโรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม ชิงถ้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ชนะเลิศระดับจังหวัด เด็กหญิงรุ่งกัญญาโพชัยแสน มีภาวะผู้นำ กล้าแสดงออก มีจิตสาธารณะ มีผลงานดังนี้ อาสาขึ้นขับร้องเพลง คั่นเวลารอการประกาศผลตัดสินการร้องเพลง ในงานมหกรรมส่งเสริมศีลธรรม และการประกวดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้านพระพุทธศาสนา เพื่อฉลองพระชันษาหนึ่งร้อยปี สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ที่วัดมัชฌิมาวาส จังหวัดอุดรธานี อาสาขึ้นขับร้องเพลงคั่นเวลา รอการประกาศผลตัดสินการประกวดร้องเพลง ในงานมหกรรมส่งเสริมศีลธรรม และการประกวดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้านพระพุทธศาสนา ที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จังหวัดหนองคาย เด็กหญิงรุ่งกัญญาโพชัยแสน มีความตระหนักถึงประโยชน์ และคุณค่าของการประกอบอาชีพสุจริต รู้จักประหยัด อดออม ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ดำเนินชีวิตตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในสิ่งที่ตนสนใจอยู่เสมอ ซึ่งสามารถหาข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น หาความรู้เกี่ยวกับการทำการเกษตรในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ช่วยคุณแม่ทำไร่มันสำปะหลัง ทำนา ปลูกข้าวไว้รับประทานในครอบครัว ปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทานเองที่บ้าน ลดภาวะค่าใช้จ่ายในครัวเรือน เรียนรู้การจักสานจากคุณตา เช่น การสานรองหวดนึ่งข้าว ที่ตีแมลงวัน สามารถนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ได้อย่างเหมาะสม ช่วยให้เกิดประโยชน์และประหยัดค่าใช้จ่าย ด้านสุขภาพอนามัย เด็กหญิงรุ่งกัญญาโพชัยแสน มีสุขภาพแข็งแรง สมบูรณ์ตามวัย มีบุคลิกภาพที่ดี ได้ผ่านการทดสอบสมรรถภาพทางกาย ในระดับประถมศึกษา และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น อยู่ในระดับดี ด้านความประพฤติคุณธรรมจริยธรรม เป็นนักเรียนที่มีความซื่อสัตย์ มีระเบียบวินัย มารยาทเรียบร้อย และความรับผิดชอบดี ปฏิบัติงานตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา โดยมีกิจกรรมและผลงานดังนี้ ทำบุญตักบาตรตอนเช้าเป็นประจำ หมั่นไปทำบุญที่วัด ร่วมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา การอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม เด็กหญิงรุ่งกัญญาโพชัยแสน เป็นนักเรียนที่แสดงออกถึงความภาคภูมิใจในศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่นไทย โดยมีผลงานดีเด่นดังนี้ มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทานที่บ้าน และเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ให้กับผู้คนรอบข้าง ความสามารถพิเศษ เด็กหญิงรุ่งกัญญาโพชัยแสน มีความสามารถพิเศษหลายด้าน ดังนี้ หนึ่ง การขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง สอง การสวดมนต์ทำนองสรพัญญะ สาม การจัดรายการวิทยุและอัดสปอตโฆษณา สี่ การดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีความพอประมาณ พอใจในสิ่งที่ตนมี มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัว ที่มีบิดามารดา และคุณตา เป็นแบบอย่างที่ดีในการดำรงชีวิต ได้รับการปลูกฝังตั้งแต่เด็กจนโต ให้รู้จักประหยัด อดออม ใช้จ่ายอย่างพอเพียง บริเวณบ้านมีการปรับพื้นที่ และปลูกพืชผักสวนครัวหลายชนิด ไว้สำหรับรับประทานในบ้าน ถ้ารับประทานไม่หมด ก็แจกจ่ายเพื่อนบ้าน และขายเป็นรายได้ให้กับครอบครัว ห้า การขับร้องเพลงภาษาอังกฤษ หก การใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ เช่น Microsoft Word Microsoft Excel เจ็ด การวาดภาพ แปด การทำงานประดิษฐ์ งานฝีมือต่างๆ เช่น การจักสานที่รองหวดนึ่งข้าว การทำไม้ตีแมลงวัน และสามารถทำงานประดิษฐ์ได้อีกหลายอย่าง เด็กหญิงรุ่งกัญญาโพชัยแสน เป็นนักเรียนที่มีคุณสมบัติครบถ้วนทุกด้าน ทั้งด้านการศึกษาเล่าเรียน การจัดการและการทำงาน สุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ มีความประพฤติดี มีคุณธรรมจริยธรรม สามารถอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมได้ ผลงานดีเด่นมากมาย โรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม จึงขอเสนอ เด็กหญิงรุ่งกัญญาโพชัยแสน เพื่อรับการประเมิน รับรางวัล นักเรียนพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ดิฉันนางสุธาทิพย์ขาวกุญชร ในฐานะคุณครูที่ปรึกษาเด็กหญิงรุ่งกัญญาโพชัยแสน ก็ได้เห็นในความสามารถของรุ่งกัญญามาตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งมาจนถึงปัจจุบัน รุ่งกัญญาเองจะเป็นเด็กที่มีความสามารถ ด้านการร้องเพลง จะเป็นคนที่มีน้ำเสียงที่ไพเราะ แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนมาโดยตลอด โรงเรียนเองก็ให้การสนับสนุนในความสามารถของเด็กหญิงรุ่งกัญญาอย่างเต็มที่ รุ่งกัญญาเองจะเป็นเด็กที่มีคุณธรรม อ่อนน้อม มีน้ำใจ แล้วก็จะเป็นที่รักของเพื่อนๆ คุณครูเองก็ขอให้รุ่งกัญญาเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ เป็นลูกศิษย์ที่ดีของคุณครู แล้วก็เป็นคนที่เพื่อนๆรักอย่างนี้ตลอดไปนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางภัทราศรีธรรมบท ประธานคณะกรรมการ คัดเลือกและฝึกซ้อมนักเรียนพระราชทาน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำหรับเด็กหญิงรุ่งกัญญาโพชัยแสน เป็นบุคคลที่มีความสามารถหลากหลายด้าน ในด้านคุณลักษณะพื้นฐานมีความสามารถครบทุกด้าน ตั้งแต่การเอาใจใส่การเรียน เรียนดีขยันเรียน ด้านการจัดการ การทำงานกับเพื่อน ด้านความประพฤติคุณธรรมจริยธรรม เป็นคนมีจิตอาสา มีน้ำใจ ช่วยเหลือครู ช่วยเหลือเพื่อนนักเรียน และที่โดดเด่นมาก คือความสามารถพิเศษด้านการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม มีความสามารถด้านการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง การขับร้องสรพัญญะ การจัดรายการวิทยุ และอีกหลายๆด้าน ทางเราจึงได้คัดเลือกเพื่อรับการประเมินในครั้งนี้ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายทองพูน กิติราช ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม โรงเรียนในโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนในฝัน โรงเรียนมีความภูมิใจที่นักเรียนของเราเป็นนักเรียนที่ดี มีความรู้ความสามารถเป็นส่วนใหญ่ เราจึงพิจารณาคัดเลือกนักเรียนทุกปีไปเพื่อรับเลือกให้เป็นนักเรียนรับรางวัลพระราชทาน ปีนี้ก็เช่นเดียวกัน โรงเรียนได้พิจารณานางสาวรุ่งกัญญาโพชัยแสง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เป็นตัวแทนของนักเรียนในการคัดเลือกเป็นนักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทาน เราได้สรุปแล้วว่าเขาควรจะเป็นต้นแบบ เป็นผู้ที่จะเป็นแบบอย่างที่ดี สมควรที่จะเป็นตัวแทนโรงเรียนในการรับเลือกในครั้งนี้ ก็ขอให้ลูกศิษย์รุ่งกัญญาโพชัยแสง หรือแตงโมจงประสบความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยสวัสดีครับ